สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาดูอาการของผึ้งที่กำลังจะแยกรังนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวงานกำลังบินว่อนอยู่เต็มท้องฟ้านะครับ แต่ว่ากำลังรอนางพญานะครับ ที่กำลังจะออกมานะครับ ตอนนี้ผึ้งงานร่ายพร้อมแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนางพญายังไม่ยอมออกจากรังนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าผึ้งรังนี้จะแยกรังจากเราไปหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ผึ้งรังนี้เป็นรังในระบบคอนนะครับ เนื่องจากว่าตัวงานเยอะแล้วก็เป็นกล่องรังเล็กนะครับ พื้นที่มันคับแคบนะครับ ก็เลยสร้างตัวผู้แล้วก็นางพญาขึ้นมานั่นเองนะครับ เพื่อที่จะแยกขยายพันธุ์ไปที่อื่นนะครับ ตอนนี้ดูนะครับ ตัวงานนี้บินว่อนไปไกลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บินว่อนอยู่เต็มท้องฟ้านะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าผึ้งกำลังจะแยกรังนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้านางพญายังไม่ยอมออกนะครับ ตัวงานก็จะไม่ไปไหนนะครับ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆ ออกมาแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่าจะเจอนางพญาหรือเปล่านะครับ โอ้โห ออกมาเยอะมากนะครับเพื่อนๆ สังเกตดูหน้า นี่นางพญานะครับ นางพญาออกมานะครับ เนี่ย โอ้โห นางพญาออกมาแล้วนะครับ อือหือ แยกรังไปแล้วจริงๆ นางพญาออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าผมมองที่หน้ารังนะครับ เจอนางพญาเต็มๆ นะครับ บินเกาะมือด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ รังนี้จะไปทางไหน ถ้าหากว่าเราเจอจุดเกาะนะครับ เราก็จะไปเอารังล่อของเรามาวางไว้ในระยะประมาณ 10 เมตรถึง 20 เมตรนะครับ รอดูนะครับว่าจะไปทางไหนนะครับ <coughs> ถ้ามีตัวผึ้งงานออกมาบินว่อนในลักษณะคล้ายๆกับผึ้งที่ออกขับถ่ายในช่วงตอนบ่ายๆนะครับ ถ้าเยอะเป็นพิเศษนะครับ <coughs> แล้วก็สังเกตดูระยะเวลา ถ้าหากว่าเกิน 15 นาทีขึ้นไป อันนี้แสดงว่าผึ้งกำลังจะแยกรังนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นผึ้งออกขับถ่ายนะครับ จะไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ก็จะบินกลับเข้ารังนะครับ เหตุการณ์ก็จะปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นผึ้งที่กำลังจะแยกรัง เขาจะไม่ยอมเข้ารังนะครับ ตัวงานจะบินว่อนอยู่รอนางพญาอยู่บนอากาศนะครับ แล้วก็รอนางพญาที่กำลังจะออกมานะครับ <coughs> แต่ถ้าหากว่าตัวนางพญาไม่ออกมานะครับ ตัวงานที่บินว่อนอยู่บนอากาศก็จะลงมาเกาะตามจุดต่างๆนะครับ จะเกาะเป็นก้อนหรือว่าเป็นกลุ่มเอาไว้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะแยกวันนี้ ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ หรืออาจจะเป็นเย็นนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีใครกำหนดได้ถูกนะครับ แต่สังเกตอาการได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูจุดเกาะนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังบินว่อนอยู่เต็มท้องฟ้านะครับ เนี่ยไปทิศทางนี้นะครับ ทางนี้ก็จะมีรังล่อของเพื่อนบ้านเขาอยู่นะครับ เนี่ยห่างออกจากตัวบ้านไปประมาณ 2 ถึง 3 หลังคาเรือนนะครับ ก็จะมีคนเลี้ยงผึ้งนะครับ อยู่จุดนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ จะมีสองหลังที่เลี้ยงผึ้งโพรงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีรังล่อวางไว้อยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูจุดเกาะนะครับเพื่อนๆ การแยกรังของผึ้งโพรงนะครับ เราสังเกตดูอาการได้นะครับ แต่จะกำหนดไม่ได้นะครับ กำหนดวันและเวลาไม่ได้นะครับ แต่เราสังเกตอาการได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สรุปก็คือแยกรังไปเรียบร้อยนะครับ นี้ก็คือกลุ่มที่หลงเหลืออยู่ในรังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูจุดเกาะนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ